สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้มากินลาบกินก้อยกันเนี่ยลาบก้อยซอยแจงกับต้มครับขอขอต้อนรับเข้าสู่
ครับ โอ้โห
คุณต้อมแล้วก็มีแตงโมนะครับแตงโมหวานหวานแซ่บๆลาบก้อยแซ่บๆกันนะครับ อ่าเราจะมากินกันแล้วก็วันนี้คุณต้อมก็มาอีกครั้งหนึ่งแล
ครับผ้
วนะครับวันนี้โอ้โหได้มาเจอกันมาเล่นที่บ้านผมเห็นละ
ม ครับโอ้แต่แซ่บแต่ว่าลาบนะมาพี่น้องครับกินข้าวน้ำกันครับผม
ครับ โอ้เอาเลยครับเด้อเลยกินข้าวกันพ่อแม่น้องอ่ะคุณต้อมอ่ะ
ครับผม
คุยเลยครับคุณต้อมเออเอาเลยครับอีสานบ้านเฮาครับมื้อนี้
ปั่นเลยปั่นเลยเฮา
คุยคำใหญ่ๆโตๆนะจ๊ะ
ลาบ
นะเอานะ
แดงจึงครึ่ง
ของมัก ของอีสานบ้านเฮาจังซี่ล่ะครับ
ยอด
นั่นเลยครับอ่ะ
อ่ะจัดไป
อืม อืม ต้องซื้อร้านไหนเดียว อืม
คือร้านนี้ไพ่
อ๋อ อืมน่าอำเภอ
มาเลยครับผม
อืมอืม
อืมแซ่บตัวละเพียน
ก็มันเลย เข้าใจป่ะ ติด ยังละ ยังละ ยังละเจ็ดสิบบาท
อันนี้เขาเอื้อนพักอย่างครับ
พังว่าผมก็จำซื้อไม่ได้
มะกอก
ฮะ
มะกอกบ่
บ่ โอ้กวัก อืม อืมใบประกอบกันสิ
อืมประมาณ
เนี่ยใบใบวันกับสมนี่มาสิ ผมว่า
พักยังวะเขาอย่างไร
อืม
พักยังวะ
ก็เลยพัก
อืมพักอย่างกระซังมัน
อันที่เจ้ากินยุ่นพักเมกกัน
พักมิกเออพักมิก
นี่บ่
นั่น
อืมสมดีว่ะ
โอ้พักมิกเราพักมิกป่ะ
แต่ว่าไงพักกระโดดไงวะ
อืม
พักกระโดด
บ่กินบ่
เอาเลย ตามแบบ
ให้ลุยเลยเหรอ ทำใหญ่ๆตัว
อืม
มันกับต้ม
ปลาข้าวเหนียวจะบาท
อันนี้ยี่สิบ
ยี่สิบบาท ว่ามันเครื่องมันจิบเข่า
ฮ่าฮ่า
บ่ได้พ่อพี่อันประมาณเกือบเดือน
ใช่
ครับ นี่
เราไปไกลเขาบอกกันนะ เราไปไกลเขา
นี่อยู่บ้านพอดีเลย
อืม
ปกติ
ครับ
ต่างจังหวัดบ่ครับ
ทั้งวัน ห่างเครือจอบ่คอยอยู่บ้านก็บางเทื่อก็อยู่ครับ
ตั้งแต่มีรถนะครับ นำหาตัวยากยาก
อืม หาเที่ยวดู
เดี๋ยว
วัดมีรถหาเที่ยวดู แต่น้ำมันจี้อะ
อืมนี่ดอก
คือว่าล่ะ ก็หมด หลายอยู่ก็รถมอไซค์อยู่
น้ำมันบ่ครับ
ห่างกันห่างกันอยู่ร้อยหนึ่ง
อืม
<laughs> ครับ
ธรรมดาเนาะ
ครับ
รถใหญ่เนาะ
อืม อ่ะ
อืม
อืมครับแตงโมแตงโมเพิ่น อืม เดี๋ยวบอกว่าคุณต้อมเนาะ อืม
อืม
ให้กินน้ำม่วงข้าวเหนียวแซ่บด้วยอืม อืม
แซ่บมากมายมหาศาล
ใช่ ครับอย่างมากมายมหาศาล อืมขอบคุณมากนะแบบ
อืม เอฟ ซี มาหาอีกแล้ว เอฟ ซี
งานแท้ๆน่ะนั่นก็ เอฟ ซี เอฟ ซี ระเบิด <laughs>
อืม
เอฟ ซี บางคนบ่กล้าออกกล้องหรอก <laughs> ย่าน <laughs> รอก่อนเด้อเดี๋ยวมาเยี่ยมมายามอีก ขับรถกระบะมา
เอฟ ซี มาอย่างไม่ขาดสายครับ
ครับ ครับ ได้ครับพี่ไอ้ ได้ได้ครับได้ ครับผม
เอฟ ซี มาขอถ่ายรูป โมหวานเข้าพร้อมเนาะ
อืม เข้ากัน
พอดีเลยครับผมไม่ได้กินข้าวมาพอดี
อืม
มาฝากท้องบ้านอ้ายเพิ่น
อืม ครับแตงโม อืม
เจ้าบ่ย้านเป็นโรคพิษสุนัขบ้าบ่เขาเอาข้าวอ่ะ
นั่นนี่บอก
แม่น
เอ้ย
เออ
เอ้ย
เอาเด้อ
อย่างว่า <laughs>
เอา สองคันแล้วบัดนี้เอา
อืม อืม เอส